สวัสดีครับทุกๆคนผมคือนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิ์สิทธิ์วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ การฟื้นฟูผิวให้อ่อนเยาว์ด้วยวิธีธรรมชาติและราคาประหยัด ผมเป็นแพทย์ผิวหนังที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ผมมีความสุขที่จะแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลผิว ที่ผมพบว่าได้ผลดีมาก เรียบง่าย และราคาไม่แพง สำหรับทุกคนจากประสบการณ์ส่วนตัวของผม คุณเคยเจอปัญหานี้บ่อยๆไหมครับ ทุกเช้าเมื่อคุณส่องกระจก คุณอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ และคิดว่านี่คือตัวเราจริง ๆ หรือ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ผิวของผมเริ่มหมองคล้ำและแห้งกร้าน และริ้วรอยรอบดวงตาและปากก็ลึกขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนตอนที่ยังหนุ่มกว่านี้ ผมชอบถ่ายรูปมาก แต่ตอนนี้ผมกลับหลีกเลี่ยงกล้องโดยไม่รู้ตัว และไม่สามารถหัวเราะได้อย่างมั่นใจเหมือนเคย หลายคนอาจสงสัยว่าการฟื้นฟูผิวให้ดูอ่อนเยาว์นั้นจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก ไปกับการทำเลเซอร์เสริมความงามราคาแพง หรือซื้อชุดทรีทเมนต์ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนบาทหรือไม่ ผมอยากจะบอกทุกคนอย่างจริงใจว่า การดูแลผิวไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงเสมอไป เราสามารถใช้ส่วนผสมที่หาได้ง่าย ๆ ที่มีอยู่แล้ว ในตู้เย็นของเรา เพื่อทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดีขึ้นได้ ด้วยการใช้ส่วนผสมในครัวเรือนเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ถึง สองร้อย บาทด้วยซ้ำ อะไรคือกุญแจวิเศษที่สามารถทำให้ผิวของเราดูอ่อนกว่าวัยได้ถึง สิบ หรือ ยี่สิบ ปี คำตอบก็คือโยเกิร์ต หรือที่เรียกว่าโยเกิร์ตธรรมชาติครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมโยเกิร์ตจึงมีประสิทธิภาพ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมผิวของเราจึงเกิดริ้วรอย หย่อนคล้อย และสูญเสียความสดใสเมื่ออายุมากขึ้น สาเหตุสำคัญเบื้องหลังคือ กรอบป้องกันผิวของเราได้รับความเสียหาย หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกับคำนี้ พูดง่าย ๆ ก็คือ ผิวของเรามีฟิล์มที่มองไม่เห็นอยู่ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกรอบป้องกัน คอยปกป้องเราอย่างแน่นหนา ถ้ากรอบป้องกันผิวแข็งแรงและสมบูรณ์ มันจะทำหน้าที่สำคัญสองอย่างให้เรา อย่างแรกคือกักเก็บความชุ่มชื้น เพื่อป้องกันการสูญเสีย และอย่างที่สองคือป้องกันสารอันตรายจากสิ่งแวดล้อม เช่น แบคทีเรีย มลภาวะ และสารก่อภูมิแพ้ ไม่ให้เข้ามาทำร้ายผิว อย่างไรก็ตาม เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปี กรอบป้องกันผิวนี้จะอ่อนแอ และบางลงตามธรรมชาติ เหมือนกับร่มเก่าที่เริ่มมีรู ซึ่งอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรง สาม ประการ ประการแรก ความชุ่มชื้นจะระเหยอออกจากผิวอย่างต่อเนื่องผ่านรูเหล่านี้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่หลายคนรู้สึกว่าผิวแห้งเร็ว แม้ว่าจะทาครีมที่ดีที่สุด และแพงที่สุดแล้วก็ตาม ประการที่ สอง แบคทีเรีย มลภาวะ และสารก่อภูมิแพ้จากภายนอก สามารถแทรกซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายทำให้ผิวบอบบาง แพ้ง่าย เกิดรอยแดง และอาการคันได้ง่าย และมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาต่างๆ ได้ง่าย เพื่อป้องกันตัวเอง ผิวจะหนาขึ้นโดยไม่รู้ตัวทำให้ชั้นหนังกำพร้าหยาบกร้าน หมองคล้ำ และสูญเสียความกระจ่างใส งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าหากการทำงานของเกราะป้องกันผิวของเราลดลงเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจดูแก่กว่าคนวัยเดียวกันถึง ห้า ปี ในทางกลับกัน หากเราสามารถซ่อมแซมและฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวให้กลับมาแข็งแรงได้ เราก็มีโอกาสที่จะดูอ่อนกว่าอายุจริงถึง สิบ ปี แล้วเราจะฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวอันล้ำค่านี้ได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่พลังของการหมักครับ ทุกคนคงเคยทานอาหารหมักดอง เช่น กิมจิ หรือเต้าเจี้ยว บรรพบุรุษของเราชื่นชอบอาหารหมักดอง ไม่เพียงเพราะรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และอร่อยเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือกระบวนการหมักทำให้เกิดส่วนประกอบที่มีประโยชน์มากมาย พูดง่ายๆก็คือ การหมักใช้ประโยชน์จากแบคทีเรียที่ดี เช่น โปรไบโอติก การเปลี่ยนส่วนผสมธรรมดา เช่นนม ให้กลายเป็นโยเกิร์ต เกี่ยวข้องกับการสร้างโมเลกุลและสารอาหารใหม่ๆ ที่มีขนาดเล็กลง ตัวอย่างเช่น มันผลิตเปปไทด์ที่มีประโยชน์ เปปไทด์เหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนผู้ส่งสาร ส่งสัญญาณความอ่อนเยาว์ไปยังเซลล์ผิวของเรา ผลการศึกษาพบว่า ส่วนประกอบที่ผ่านการหมักบางชนิด สามารถส่งเสริมการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โมเลกุลยังมีขนาดเล็กมากหลังจากการหมัก ทำให้สามารถแทรกซึมลึกเข้าไปในผิวหนังได้ ในขณะที่ลดการระคายเคือง แม้แต่ผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายก็มักจะใช้ได้อย่างปลอดภัย นี่คือพลังของการหมัก มันไม่ได้เป็นเพียงการให้สารอาหาร แต่ยังช่วยให้ผิวแข็งแรง และมีสุขภาพดีขึ้นด้วย และอาหารหมักที่หาได้ง่าย และปลอดภัยที่สุดในชีวิตประจำวันของเราก็คือ โยเกิร์ต ซึ่งอุดมไปด้วยปัจจัยที่มีประโยชน์ต่อผิว สาม ประการ ส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นคือ อย่างแรก กรดแลคติก ซึ่งเป็นกรดผลไม้ที่อ่อนโยนมาก ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวหน้าของเราอย่างนุ่มนวล ส่งเสริมการเผาผลาญของเซลล์ผิว อย่างที่สอง โปรไบโอติกและโพสไบโอติก แบคทีเรียที่ดีในโยเกิร์ต และสารที่มันผลิตขึ้น จะสร้างสภาพแวดล้อมของแบคทีเรียที่ดีบนผิวของเรา ทำให้จุลินทรีย์บนผิวมีความสมดุล และป้องกันปัญหาผิว และอย่างที่สามโปรตีน ซึ่งเป็นวัสดุที่สำคัญที่สุดในการสร้างเกราะป้องกันผิวของเรา ช่วยซ่อมแซมความเสียหายที่กล่าวมาข้างต้น อย่างไรก็ตาม โยเกิร์ตเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ โยเกิร์ตเปรียบเสมือน base เราต้องผสมผสานกับวัตถุดิบจากธรรมชาติชนิดพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ตามปัญหาผิวเฉพาะของเรา เพื่อให้เกิดผลเสริมกัน ในฐานะแพทย์ผิวหนัง หลังจากทำการวิจัยและสังเกตการทางคลินิกมานานกว่า ยี่สิบ ปี และหลังจากทดลองกับคนไข้จำนวนมาก ผมได้สรุปเคล็ดลับสำคัญ สาม ประการ การผสมผสานที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยที่สุด สูตรแรกสำหรับผิวแห้ง ขาดความยืดหยุ่น สูตรที่สองสำหรับผิวหมองคล้ำ มีฝ้า กระ และจุดด่างดำ และสูตรที่สามสำหรับผิวที่เริ่มหย่อนคล้อย และขาดความยืดหยุ่น ตอนนี้ผมจะเปิดเผยสูตรผสมหัตจันทร์สูตรแรก ซึ่งเป็นสูตรพิเศษสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งและขาดความยืดหยุ่น มาร์กอะโวคาโดโยเกิร์ต คุณเคยได้ยินเรื่องอะโวคาโดมามากในช่วงไม่กี่ปีมานี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเป็นที่นิยมมากในประเทศไทย หลายคนชอบใส่ในสลัด หรือทาบบนขนมปังปิ้ง แต่คุณเคยลองนำอะโวคาโดมาทาบนผิวหรือยังครับ ผลลัพธ์จะทำให้คุณประหลาดใจอย่างแน่นอน อะโวคาโดดีต่อผิวมาก ความลับของมันอยู่ที่ไขมันคุณภาพสูงที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเปรียบเสมือนส่วนผสมชั้นยอดในการสร้างเกราะป้องกันผิวของเรา โครงสร้างไขมันตามธรรมชาติในอะโวคาโด เช่น กรดโอเลอิก และวิตามินอีที่อุดมสมบูรณ์ ล้วนเข้ากันได้ดีกับเกราะป้องกันผิวของเรา ไขมันในอะโวคาโดมีความคล้ายคลึงกับไขมันในโยเกิร์ตมาก การทาลงบนผิวก็เหมือนกับการให้วัสดุซ่อมแซมที่ดีที่สุดแก่ผิวของเรา ซึ่งสามารถส่งเสริมให้ผิวของเราสังเคราะห์ปัจจัยให้ความชุ่มชื้นที่สำคัญ เช่นเซรามายด์และเติมเต็มช่องว่างในกรอบป้องกันผิว เมื่อส่วนผสมสุดยอดอย่างอะโวคาโดมาพบกับส่วนประกอบที่ผ่านการหมักของโยเกิร์ต จะเกิดผลเสริมมิตรกันอย่างทรงพลัง กรดแลคติกในโยเกิร์ตทำหน้าที่เหมือนผู้บุกเบิก ช่วยให้ส่วนประกอบล้ำค่าในอะโวคาโด สารอาหารราคาแพงแทรกซึมลึกลงไปในชั้นผิว ผมมีคนไข้หญิงอายุ ห้าสิบห้า ปีชื่อนางสมศรี ซึ่งผิวของเธอแห้งมาก เธอบอกผมว่ามันแห้งจนรู้สึกแสบเวลาล้างหน้า ในช่วงฤดูหนาว ผิวของเธอจะหลอกเป็นขุย และไม่ว่าจะทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชนิดใด ก็จะเกิดเป็นขุยขาวๆทำให้เธอแทบไม่กล้าออกจากบ้านในฤดูหนาวเลย ผมแนะนำให้เธอลองใช้มาสก์อะโวคาโดโยเกิร์ตที่บ้านทันที เพียงหนึ่งสัปดาห์ต่อมา เธอกลับมาที่คลินิกด้วยความดีใจ เธอบอกว่าผิวของเธอนุ่มขึ้น ตอนล้างหน้าตอนเช้า ผิวของเธอรู้สึกชุ่มชื้น หนึ่งเดือนต่อมา เมื่อผมเจอเธออีกครั้ง ผมรู้สึกทึ่งมาก ผิวของเธอเปล่งปลั่งและนุ่มนวลอย่างไม่น่าเชื่อ อาการแห้งและหลอกได้หายไปอย่างสมบูรณ์ เธอดูมีความมั่นใจและเปล่งประกาย วิธีทำมาสก์มหัศจรรย์นี้เป็นอย่างไร วิธีทำง่ายมากครับ ต้องการส่วนผสมเพียง สาม อย่าง อะโวคาโดสุกหนึ่งผล โยเกิร์ตธรรมชาติไม่หวาน สอง ช้อนโต๊ะ และน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ สาม หยด วิธีทำมีดังนี้ ขั้นแรกบดอะโวคาโดด้วยส้อม อย่าบดละเอียดเกินไป การเหลือชิ้นเล็กๆไว้จะดีกว่า เมื่อทาลงบนใบหน้า มันยังสามารถทำหน้าที่นวดเบาๆ เพื่อผลัดเซลล์ผิวได้อีกด้วย ขั้นที่สอง เติมโยเกิร์ต สอง ช้อนโต๊ะ โปรดจำไว้ว่าให้ใช้ช้อนไม้หรือช้อนซิลิโคนในการคน ห้ามใช้ช้อนโลหะ เนื่องจากเครื่องใช้ที่เป็นโลหะ อาจทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับสารอาหารที่ยังทำงานอยู่ในอะโวคาโดและโยเกิร์ต ทำให้ประสิทธิภาพลดลง ในขั้นตอนที่ สาม สุดท้ายให้เติมน้ำมันมะกอก สาม หยด แล้วคนให้เข้ากัน น้ำมันมะกอกเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ยอดเยี่ยมในตัวเอง อุดมไปด้วยวิตามินอี ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ดี และยังสามารถทำหน้าที่เป็นตัวนำพาสารอาหารในอะโวคาโด และโยเกิร์ตให้ซึมซาบสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น การทามาสนี้มีวิธีที่เหมาะสม ขั้นแรก ล้างหน้าให้สะอาดด้วยผลิตภัณฑ์ ทำความสะอาดที่อ่อนโยน จากนั้นซับหน้าเบาๆด้วยผ้าขนหนู อย่าถูแรง การทามาสในขณะที่ผิวยังหมาดๆอยู่จะได้ผลดีที่สุด ต่อไป ทามาสก์ให้ทั่วใบหน้า โดยเน้นบริเวณที่รู้สึกแห้งเป็นพิเศษ เช่นแก้มและหน้าผาก คุณสามารถทามาสก์ให้หนาขึ้นได้ และอย่าลืมลำคอของคุณ เพราะมันคือใบหน้าที่สองของผู้หญิง ดังนั้นอย่าลืมทาที่ข้อด้วย ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นล้างออกเบาๆด้วยน้ำอุ่น จำไว้ว่าอย่าถูแรง ให้ทำอย่างอ่อนโยนเหมือนกับดูแลผิวเด็ก ขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุดคือการล็อกความชุ่มชื้น หลังจากล้างมาสก์ออกแล้ว ให้ทาโทนเนอร์และโลชั่นตามปกติทันที สุดท้าย ทาวาสลีนบางๆ ให้ทั่วใบหน้า วาสลีนเป็นสารเคลือบผิวที่ดีที่สุด มันสามารถกักเก็บความชุ่มชื้น และสารอาหารทั้งหมดที่คุณเพิ่งดูดซึมเข้าไป ป้องกันไม่ให้ระเหยไปในชั่วข้ามคืน ใช้มาสก์นี้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็เพียงพอแล้ว ต่อไปคือสูตรผสมหัศจรรย์ที่สอง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวหมองคล้ำ มีฝ้า หรือจุดด่างดำ สำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวเหล่านี้ นี่คือสูตรพิเศษ มาสก์โยเกิร์ตน้ำซาวข้าว เคยสงสัยไหมครับว่าคุณย่าคุณยายของเรา ในสมัยที่ไม่มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวระดับไฮเอนด์ ท่านดูแลผิวให้ขาว และละเอียดอ่อนได้อย่างไร ความลับอยู่ที่น้ำซาวข้าวที่เราใช้หุงข้าวทุกวัน บรรพบุรุษของเราฉลาดจริงๆ อย่าคิดว่าน้ำซาวข้าวเป็นเพียงของที่ต้องทิ้งไป มันคือขุมทรัพย์ของส่วนผสม whitening การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดค้นพบว่าน้ำซาวข้าวมีส่วนประกอบที่เรียกว่าอิโนซิทอล ซึ่งสามารถยับยั้งการผลิตเมลานิน ทำให้ฝ้าและจุดด่างดำจางลงอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่เรียกว่าแกมมาโอรีซานอน ซึ่งสามารถปกป้องผิวของเราจากความเสียหายของรังสี ยู วี และปรับปรุงรอยดำที่มีอยู่ เมื่อน้ำซาวข้าวอันชาญฉลาดมาพบกับโยเกิร์ต กรดแลคติกในโยเกิร์ตจะทำงานก่อน โดยจะผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวหน้าอย่างอ่อนโยน เหมือนกับการเปิดประตู จากนั้นส่วนผสม whitening ในน้ำซาวข้าว ก็จะสามารถแทรกซึมลึกเข้าไปในผิวเพื่อจัดการกับเมลานิน วิธีทำมาสก์ whitening มหัศจรรย์นี้เป็นอย่างไร ส่วนผสมง่ายมากครับ น้ำซาวข้าว สาม ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตธรรมชาติไม่หวาน สอง ช้อนโต๊ะ และแป้ง หนึ่ง ช้อนชา แป้งชนิดใดก็ได้ที่คุณใช้ทำอาหาร เช่นแป้งอเนกประสงค์ หรือแป้งข้าวเจ้า มีข้อสำคัญ สองสาม ข้อที่อยากจะเตือนทุกคนครับ ข้อแรก น้ำซาวข้าวครั้งแรก มักจะมีฝุ่น หรือสิ่งสกปรกปนอยู่ ดังนั้นโปรดอย่าใช้ เราจะใช้น้ำซาวข้าวครั้งที่สอง ข้อสอง เมื่อล้างข้าวครั้งที่สอง โปรดใช้มือถูเมล็ดข้าวเบาๆ ซึ่งจะช่วยขจัดสิ่งสกปรก เพื่อปล่อยสารอาหารจากเมล็ดข้าวลงไปในน้ำมากขึ้น ขั้นตอนที่สามคือปล่อยให้น้ำซาวข้าวที่เก็บไว้ตกตะกอนเป็นเวลา สามสิบ นาที คุณจะสังเกตเห็นว่าน้ำแยกออกเป็นสองชั้น เราจะใช้ส่วนที่ใสๆด้านบน ส่วนแป้งที่อยู่ด้านล่างนั้นหยาบเกินไป และอาจเป็นภาระต่อผิวหากทาโดยตรง วิธีทำคือ ขั้นแรกให้ผสมน้ำซาวข้าว ส่วนที่ใสกับโยเกิร์ต โดยใช้ช้อนไม้หรือช้อนซิลิโคน จากนั้นค่อยๆเติมแป้งลงไป คนตลอดเวลา จนกระทั่งมาสก์มีความข้นคล้ายน้ำผึ้ง วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้มาสก์เหลวเกินไปจนหยด หรือข้นเกินไปจนเป็นภาระต่อผิว มีข้อควรระวังที่สำคัญหลายประการในการใช้มาสก์นี้ ข้อแรก มาสก์นี้ต้องใช้ตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะส่วนผสม whitening บางอย่างในน้ำซาวข้าวอาจทำปฏิกิริยากับแสงแดดในตอนกลางวัน ไม่เพียงแต่จะไม่ทำให้ผิวขาวขึ้น แต่อาจทำให้ผิวของคุณไวต่อรังสี ยู วี มากขึ้น ดังนั้น โปรดใช้มาสก์อย่างปลอดภัยหลังเวลา สอง ทุ่ม ก่อนทาชั้นที่สอง ให้ล้างหน้าและซับให้แห้ง จากนั้นทาให้ทั่ว คุณสามารถทาชั้นที่หนาขึ้นในบริเวณที่มีฝ้าและจุดด่างดำ ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกเบาๆด้วยน้ำอุ่น หลังจากลอกมาสก์ออกแล้ว อย่าลืมให้ความชุ่มชื้น โดยทำตามลำดับคือโทนเนอร์ เซรั่ม และโลชั่น สุดท้าย อย่าลืมทาวาสลีนบางๆ เพื่อล็อกความชุ่มชื้น ข้อที่ ห้า และสำคัญที่สุด เนื่องจากเราใช้ส่วนผสม whitening ชั้นหนังกำพร้าของผิวจะบางลง ทำให้ความสามารถในการป้องกันรังสี ยู วี ลดลงชั่วคราว ดังนั้น คุณต้องทาครีมกันแดดในวันรุ่งขึ้นก่อน ออกจากบ้านอย่างแน่นอน มิฉะนั้น ความพยายามทั้งหมดในคืนก่อนน่าจะสูญเปล่า ใช้ประมาณสัปดาห์ละสองครั้งก็น่าจะเพียงพอแล้ว การทำให้ผิวขาวขึ้นต้องใช้เวลา ดังนั้นโปรดอย่าเพิ่งยอมแพ้หลังจากใช้เพียงครั้งหรือสองครั้งหากยังไม่เห็นผล สุดท้ายสูตรผสมหัดจันทร์ที่สาม เป็นสูตรพิเศษสำหรับผู้ที่มีผิวขาดความยืดหยุ่นและเริ่มหย่อนคล้อย มาสก์โยเกิร์ตโปรตีน เมื่อเราอายุมากขึ้น หนึ่งในความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของเราคือใบหน้าของเราดูเหมือนจะหย่อนคล้อย ในขณะที่ฝ้าและกระอย่างน้อยก็ยังสามารถปกปิดด้วยเครื่องสำอางได้ แต่ผิวที่หย่อนคล้อยและขาดความยืดหยุ่นทำให้คุณดูเหนื่อย และแก่กว่าวัยมาก อย่างไรก็ตาม เรามีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมในครัวของเราที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ นั่นคือไข่ขาว ไข่ขาวอุดมไปด้วยส่วนประกอบที่เรียกว่าอัลบูมิน อัลบูมินนี้มีความพิเศษ คือมันจะหดตัวตามธรรมชาติเมื่อแห้งบนผิวหนัง ผลการกระชับที่เกิดขึ้นจะสร้างเอฟเฟกต์การยกกระชับที่มองเห็นได้ทันทีบนผิวของเรา ไข่ขาวยังมีไลโซไซม์ซึ่งช่วยบรรเทาการอักเสบเล็กน้อยของผิวและกระชับรูขุมขน ดังนั้น หลายคนจึงพบว่าผิวของตนเรียบเนียน และละเอียดอ่อนเป็นพิเศษหลังจากใช้มาสก์ไข่ขาว เมื่อผลการยกกระชับทันทีของไข่ขาวมาพบกับคุณสมบัติการซ่อมแซมในระยะยาวของโยเกิร์ต กรดแลคติกและโปรตีนในโยเกิร์ตจะเสริมสร้างโครงสร้างผิวของเรา โดยพื้นฐาน การผสมผสานนี้จึงให้ทั้งการปรับปรุงในทันทีและในระยะยาว วิธีทำมาสก์ยกกระชับนี้เป็นอย่างไร ง่ายมากครับ แยกไข่ขาวออกจากไข่สด คุณสามารถเก็บไข่แดงไว้ทำอาหารได้ ใช้ที่ตีไข่หรือตะเกียบตีไข่ขาวเล็กน้อยจนเป็นฟอง แค่ตีให้ได้ความข้นที่พอเหมาะ ไม่จำเป็นต้องตีจนตั้งยอดแข็ง เหมือนตอนทำเค้ก จากนั้นเติมโยเกิร์ต หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะและผสมให้เข้ากัน เมื่อทามาสนี้คุณจะรู้สึกตึงเล็กน้อยบนใบหน้า ซึ่งเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง นั่นคืออัลบูมินกำลังทำงาน ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วล้างออกเบาๆด้วยน้ำอุ่น และบำรุงผิวตามปกติ ตอนนี้ผมได้แนะนำมาสกมหัศจรรย์ทั้ง สาม สูตรไปแล้ว คุณอาจสงสัยว่า คุณหมอครับ ผมดูเหมือนจะมีปัญหาผิวทั้ง สาม อย่างเลย ผมควรจะใช้อย่างไรดี ไม่ต้องกังวลครับ ผมจะให้แผนการดูแลผิวที่สมบูรณ์แบบใน สี่ สัปดาห์ที่ผมแนะนำมากที่สุด ในสัปดาห์แรก เราจะเน้นการซ่อมแซมกรอบป้องกันผิว โปรดใช้มาสอะโวคาโดโยเกิร์ต สองถึงสาม ครั้งในสัปดาห์นี้เพื่อวางรากฐานที่ดี ในสัปดาห์ที่ สอง เราจะทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสขึ้น หลังจากใช้มาสน้ำซาวข้าวโยเกิร์ต สอง ครั้ง ในสัปดาห์ที่ สาม เราจะเน้นการปรับปรุงความยืดหยุ่น สัปดาห์นี้โปรดใช้มาสโปรตีนโยเกิร์ต สองถึงสาม ครั้ง สัปดาห์ที่ สี่ เป็นสัปดาห์พักผิวของเรา อย่าใช้มาสใดๆในช่วงสัปดาห์นี้ ให้ผิวได้พักผ่อน และเพียงแค่ทำตามขั้นตอนการดูแลผิวตามปกติของคุณ จากนั้นในเดือนถัดไป ให้เริ่มวงจรอีกครั้งจากสัปดาห์ที่หนึ่ง ทำไมต้องเป็นวงจรนี้ เพราะถ้าคุณใช้มาสเพียงชนิดเดียว ผิวของคุณจะค่อยๆปรับตัว และผลลัพธ์จะลดลง การสลับใช้มาสจะช่วยให้ผิวของคุณได้รับการบำรุงที่ครอบคลุมและสมดุลมากขึ้น ส่งผลให้ได้ผลลัพธ์ที่ยาวนานขึ้น ระยะเวลาและความถี่ในการใช้ก็มีความสำคัญเช่นกัน ผมแนะนำให้ทามาสในช่วงเวลา ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เนอะซึ่งเป็นช่วงที่ฮอร์โมนการฟื้นฟูของผิวเริ่มทำงาน ทำให้การดูดซึมมีประสิทธิภาพสูงสุด ผมรู้ว่าพวกคุณทุกคนยังมีคำถามอีกมากมาย ดังนั้นผมจึงได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยที่สุดจากคลินิกของผม ผมจะตอบคำถามเหล่านี้ที่นี่ในรูปแบบการสนทนา ตัวอย่างเช่น หนึ่งในคำถามที่พบบ่อยที่สุดคือ คุณหมอครับ จะเลือกโยเกิร์ตอย่างไร มีข้อควรพิจารณาพิเศษอะไรบ้าง นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก การเลือกโยเกิร์ตที่ไม่ถูกต้องไม่เพียงแต่จะไม่ได้ผล แต่อาจทำให้เกิดสิวได้ด้วย โปรดจำไว้ว่า ต้องเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ ห้ามเลือกรสสตรอเบอรี่ หรือรสพีชเด็ดขาด เพราะรสชาติเหล่านั้นมีสารปรุงแต่งและสีผสมอาหาร และต้องไม่มีน้ำตาลด้วย น้ำตาลเป็นศัตรูของผิวหนัง มันสามารถทำให้เกิดการอักเสบ และเร่งการแก่ช้า ห้ามใช้โยเกิร์ตที่มีน้ำตาลเด็ดขาด สุดท้าย ควรตรวจสอบวันหมดอายุเสมอ ยิ่งโยเกิร์ตสดเท่าไหร่ กิจกรรมของโปรไบโอติกก็จะยิ่งสูงขึ้น ถ้าคุณซื้อมันที่ซูเปอร์มาร์เก็ต หากคุณไม่แน่ใจว่าจะเลือกยี่ห้อไหนดี ผมขอแนะนำกรีกโยเกิร์ตเป็นการส่วนตัว กรีกโยเกิร์ตผ่านกระบวนการกรองเพิ่มเติม ทำให้มีความข้นและไม่หยดง่ายเมื่อทาบบนใบหน้า นอกจากนี้ยังมีปริมาณโปรตีนสูง และแลคโตสน้อยกว่า ซึ่งให้ประโยชน์ต่อผิวมากกว่า เมื่อซื้อให้ตรวจสอบรายการส่วนผสมที่ด้านหลัง ยิ่งเรียบง่ายยิ่งดี โดยควรมีเพียงนมและแบคทีเรียกรดแลคติกเท่านั้น ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยอีกอย่างคือการถามว่าสามารถเก็บมาสที่เหลือไว้ในตู้เย็นเพื่อใช้ในภายหลังได้หรือไม่ ผมต้องขอย้ำว่าไม่ได้อย่างเด็ดขาด นี่เป็นการปฏิบัติที่อันตรายมาก มาทั้งหมดที่เราสอนในวันนี้ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติเกรดอาหาร และไม่มีสารเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น สารกันบูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผสมกับส่วนผสมอื่นเช่น ไข่และอะโวคาโด จะสร้างแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรีย แม้แต่การเก็บมาสก์ในตู้เย็นก็เป็นเพียงการชะลอการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ไม่ได้กำจัดมัน ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง มาสก์ของคุณอาจมีแบคทีเรียมากกว่าที่นั่งชักโครก การนำวัฒนธรรมแบคทีเรียเช่นนี้มาทาบนใบหน้าไม่เพียงแต่จะไม่ได้ผล แต่ยังอาจทำให้เกิดอาการแพ้ที่ผิวหนังอย่างรุนแรง การอักเสบ หรือแม้กระทั่งการติดเชื้อได้ ดังนั้น โปรดจำหลักการ แปด คำนี้ ทำสดใหม่ ใช้ทันที และทิ้งหลังจากใช้ สิ่งนี้นำไปสู่คำถามสำคัญข้อต่อไป ในเมื่อมันดีขนาดนี้ ใช้ทุกวันได้ไหม คำตอบก็คือ ไม่ได้เช่นกัน การดูแลผิวเน้นความพอดี ผิวของเรามีสมดุลทางนิเวศวิทยา และวงจรการเผาผลาญของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกรดแลคติกในโยเกิร์ต หรือความเป็นกรดในน้ำซาวข้าว มาจากธรรมชาติเหล่านี้ มีฟังก์ชันการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน การใช้ทุกวันก็เหมือนกับการขัดเกราะป้องกันผิวของคุณอยู่ตลอดเวลา ผลที่ตามมาคือเกราะป้องกันผิวของคุณไม่เพียง แต่ไม่ได้รับการซ่อมแซม แต่ยังบางลง และไวต่อการกระตุ้นมากขึ้น เนื่องจากการทำความสะอาดที่มากเกินไป นี่คือเหตุผลที่ผมออกแบบแผนวงจร สี่ สัปดาห์ โดยเฉพาะโดยใช้มาสก์เพียงสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง และมีสัปดาห์พัก โปรดจำไว้ว่าน้อยแต่มาก ให้เวลาผิวของคุณได้พักผ่อนและซ่อมแซมตัวเอง แน่นอนว่าบางคนที่มีผิวแพ้ง่ายอาจกังวลว่า คุณหมอครับ ผมมีผิวแพ้ง่าย สามารถใช้มาสก์เหล่านี้ได้ไหม นี่เป็นคำถามที่สำคัญมาก ธรรมชาติไม่ได้หมายความว่าจะไม่แพ้อย่างแน่นอน หลายคนแพ้ไข่นม หรือแม้กระทั่งข้าว แป้ง หากคุณมีผิวแพ้ง่าย โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ก่อนใช้มาสก์หน้าใหม่ๆ โปรดทำการทดสอบการแพ้ก่อน ทาส่วนผสมของมาสก์เล็กน้อยที่ด้านในของแขนหรือหลังหู และรออย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง หรือแม้กระทั่งข้ามคืน เพื่อสังเกตว่ามีรอยแดง อาการคัน หรือผื่นหรือไม่ หลังจากยืนยันว่าปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แล้วจึงค่อยทาลงบนใบหน้า นอกจากนี้ หากคุณมีผิวแพ้ง่าย โปรดอย่าเพิ่งลองใช้สูตรที่สองคือน้ำซาวข้าว และสูตรที่สามคือไข่ขาว เนื่องจากมีความเป็นกรด หรือมีคุณสมบัติสมานแผลซึ่งค่อนข้างระคายเคือง คุณสามารถเริ่มต้นด้วยสูตรแรก คือมาสก์อะโวคาโดโยเกิร์ต เพราะหน้าที่หลักของมันคือการซ่อมแซมและให้ความชุ่มชื้น และเมื่อคุณทาเป็นครั้งแรก โปรดลดระยะเวลาการทาลงเหลือ ห้า ถึง สิบ นาที และยืนยันว่าไม่มีอาการไม่สบายใดๆ ก่อนที่จะค่อยๆขยายเวลาในครั้งต่อไป สุดท้าย และนี่คือความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของทุกคน คุณหมอครับ จะใช้เวลานานแค่ไหน ถึงจะเห็นผล ผมต้องบอกตามตรงว่า การดูแลผิวไม่มีปาฏิหาริย์ มีแต่ผลสะสม ตัวอย่างเช่น กับมาสก์โปรตีนชนิดที่สาม คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าผิวกระชับขึ้นขณะทาและหลังจากล้างออก นี่คือผลในทันที แต่อาจอยู่ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ในทำนองเดียวกัน กับมาส์กอะโวคาโดชนิดแรก คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นหลังจากทา นี่ก็เป็นผลในทันทีเช่นกัน อย่างไรก็ตาม หากคุณต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เช่น ฝ้าจางลง ริ้วรอยลดลง และเกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงขึ้น คุณต้องร่วมมือกับการเผาผลาญของผิวของเรา วงจรการเผาผลาญของผิวของเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วัน เมื่อเราอายุมากขึ้น วงจรนี้จะช้าลง อาจใช้เวลา สี่สิบ ถึง ห้าสิบ วัน ดังนั้น ผมขอแนะนำให้ทุกคนปฏิบัติตามแผนวงจร สี่ สัปดาห์อย่างน้อย สอง เดือนขึ้นไป เพื่อให้ครบ สอง รอบเต็ม จากนั้นเปรียบเทียบรูปถ่ายปัจจุบันของคุณกับรูปปัจจุบัน เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้จริงๆ ผิวที่อ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีไม่ใช่สิทธิพิเศษสำหรับคนบางกลุ่ม ตราบใดที่เราเชี่ยวชาญวิธีการที่ถูกต้องและมีความเพียรพยายาม ทุกคนก็สามารถมีผิวที่แข็งแรงและสวยงามขึ้นได้ การดูแลผิวไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง การใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติรอบตัวเรา สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญได้ ที่สำคัญที่สุด เราต้องรักตัวเอง ผมหวังว่าทุกคนจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ หากคุณสามารถยิ้มได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะที่ส่องกระจก โปรดอย่าเพิ่งยอมแพ้และทำต่อไป หากคุณพบกับการเปลี่ยนแปลง คำถาม หรือการค้นพบใหม่ๆ ในระหว่างแผนนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ ผมจะตอบกลับด้วยตัวเอง นอกจากนี้ โปรดอย่าลืมกดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน ผมจะแบ่งปันข้อมูลการดูแลผิวที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมผ่านช่องทางนี้ต่อไป ผมคือ นายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิ์สิทธิ์ และผมขอเป็นกำลังใจให้กับการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามของคุณอย่างจริงใจ ผมหวังว่าทุกคนจะมีความมั่นใจ และมีความสุขมากขึ้นทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากคุณพบว่าวิดีโอของวันนี้ช่วยไขข้อสงสัยและเป็นประโยชน์จริงๆ โปรดกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจต้องการข้อมูลนี้มากขึ้น ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ